여기 맞네. 팟타이, 팟타이, 팟타이.
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของอาหารไทยนะครับ เมื่อสื่อโทรทัศน์เกาหลีที่ชื่อว่า Channel S ซึ่งมีผู้ติดตามทางช่องทางต่างๆ เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี TikTok รวมไปถึงแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์เกาหลีด้วย เป็นสื่อที่ให้ความบันเทิงในรูปแบบใหม่ ครบวงจร และยังเป็นการถ่ายทอดเนื้อหาท้องถิ่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร หรือว่าการท่องเที่ยว โดยสื่อนี้ได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอที่กรุงเทพมหานครเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาหารไทย เพื่อที่จะพยายามค้นหาร้านอาหารอร่อยๆในท้องถิ่น หรือร้านอาหารริมทาง มีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ชื่อว่ายุนดูจุนสมหวังแล้วที่ได้กินผัดไทยที่ร้านอาหารท้องถิ่น โดยไม่มีป้ายร้านตอนที่หนึ่งซึ่งนำโดยสามนักแสดงหรือว่าสามนักชิมนั่นเองนะครับ โดยคนแรกนั้นชื่อว่ายุนดูจุน คนที่สองมีชื่อว่าคอนยู คนที่สามคือซอจุนลี ทั้งสามคนเป็นนักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีใต้นะครับ ถ้าหากว่าแอดมินสะกดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ในคลิปเขาได้รีวิวเกี่ยวกับอาหารริมทางของไทย ทั้งสามคนได้ออกตามหาร้านอาหารที่ซ่อนอยู่ของไทย และได้ไปเจอร้านอาหารริมทางแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ไม่มีป้ายร้าน พวกเขาได้ตัดสินใจกินอาหารร้านดังกล่าว เมื่อไปถึงร้าน ทั้งสามคนก็รีบถามเมนูทันที และทางร้านก็ได้แนะนำเมนูให้ทั้งสามคน
Can I see the menu? Yes, yes.
เมนูแรกที่ทั้งสามสั่งนั่นก็คือเมนูผัดไทยนะครับราคาจานละแปดสิบบาท
여기 맞네. 팟 타이,팟 타이,
หรือ สามพันวอน
팟타 이. 아, 이게 shrimp 팟타이랑
팟타이랑
จากนั้นคอนยูได้ถามทางร้านว่าเมนูหมูสับมีแบบไหนบ้าง ซึ่งทางร้านก็ได้แนะนำไปว่าเป็นกระเพราหมูสับและข้าวกระเพราหมูสับ ซึ่งราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท หรือ สองพันสามร้อย วอน คอนยูจึงสั่งผัดกระเพราหมูสับไปหนึ่งจาน
무쌉?
무쌉? What, what is 무쌉?
까, 까무쌉?
Um, fried basil
Fry parsley pork
pork. Yes.
요거 하나.
จากนั้นยุนดูจุนได้ถามเพื่อนว่าจะสั่งไข่เจียวปูด้วยไหม ซึ่งตัวของเขาเคยได้ยินมาว่ามันดี คอนยูก็เลยบอกแม่ค้าไปว่าสั่งไข่เจียวปูด้วย ซึ่งราคาก็จานละ สองร้อยห้าสิบ บาท หรือ เก้าพันสามร้อย วอน ถัดมานะครับเป็นเมนูผัดผักบุ้งไฟแดง ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท หรือ สองพันหกร้อย วอน แต่ว่าทั้งสามคนไม่เอาข้าวเปล่านะครับ ตามด้วยน้ำมะพร้าว หนึ่ง ลูก ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท หรือ สองพันสามร้อย วอน ในระหว่างที่รออาหารซอจุนลีนะครับก็ได้เผยถึงความรู้สึกกับบรรยากาศว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนสถานที่ท้องถิ่นจริงๆ เป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่อยู่ริมถนน มันน่าทึ่งมาก แต่รสชาติของอาหารไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร
여기가 확실히 태국 감성이 더 확 오는 데인 것 같아요.
여기가 노포잖아.
뭔가.
จากนั้นพนักงานก็ได้เสิร์ฟมะพร้าวหนึ่งลูกซึ่งทั้งสามคนได้ชิมน้ำมะพร้าวแล้วคอนยูก็ได้บอกว่าฉันได้ยินมาว่าการดื่มน้ำมะพร้าวเป็นสิ่งที่ดีแถวประเทศเขตร้อนพวกเขาจะดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและฟื้นฟูสุขภาพจากนั้นพนักงานก็ได้เริ่มเสิร์ฟอาหารนะครับซึ่งเมนูแรกเป็นผัดไทยยุนดูจุนเริ่มชิมเป็นคนแรกเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เขาชิมเข้าไปแล้วเขาบอกว่าอร่อยจังมันดีจริงๆ
오! 오! 진짜 맛있는데?
จากนั้นคอนยูก็ได้ชิมเป็นคนที่สองแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหมันดีจริงๆและซอจุนลีก็ลองชิมเข้าไปอีกคนนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ชิมแล้วแกทำหน้าตางงนะครับไม่รู้ว่ารสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็ได้แต่พยักหน้านะครับ
어! 진짜 맛있는데?
야, 맛있네.
คอนยูได้พูดถึงเมนูผัดไทยว่าผัดไทยที่นี่รสชาติแตกต่างมันใช้น้ำปลาและมีความเข้มข้นเผ็ดร้อนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอาหารริมทางในท้องถิ่นจริงๆมันดีมากจากนั้นนะครับยุนดูจุนได้พูดเสริมขึ้นมาว่าใครๆก็ชอบสิ่งนี้ส่วนซอจุนลีไม่พูดไม่จาเขากินอย่างเดียวนะครับต่อมานะครับเป็นเมนูที่สองเป็นเมนูผักบุ้งไฟแดงซึ่งซุนดูจุนก็เริ่มกินเป็นคนแรกนะครับหลังจากที่เขาได้กินเข้าไปแล้วเขาก็ได้ยิ้มแล้วก็ซอจุนลีก็กินเข้าไปอีกคนพร้อมกับบอกคอนยูว่าคุณต้องลองสิ่งนี้คอนยูได้ตอบว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ได้ตักอาหารเข้าปากแล้วพูดออกมาว่ามันเป็นเพียงใบไม้บางใบฉันคิดว่าผักบุ้งจะมีรสชาติเหมือนผักกวางตุ้งหรือผักโขมหรือไม่ก็ผักชีฝรั่งแต่มันแตกต่างออกไปมันเหมือนอาหารอันโอชะผัดด้วยไฟที่แรงรสชาติอร่อยจริงๆมันอร่อยมาก
형, 형 이거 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 빨리 드셔보세요.
아, 그 정도야?
장난 아니에요, 진짜 로.
아이,
아니 진짜, 아니 진짜로.
아, 서준이
아니 진짜요.
너무 기합이 많이 들어갔 네.
아니 아니요, 정말요, 정 말이에요.
아, 그 래?
와.
장난 아니에요.
아이, 풀 가지고 뭐, 아이.
형, 불맛도 나요, 불맛도.
จากนั้นนะครับก็มีการสั่งข้าวเปล่ามาหนึ่งจาน ซึ่งคอนยูบอกว่าถ้าหากว่ามีข้าวเปล่ากินกับผัดผักบุ้งด้วยมันน่าจะดี และเขาก็ได้ถามยุนดูจุนว่าคุณเคยลองผัดผักบุ้งมาก่อนใช่ไหม ซึ่งยุนดูจุนนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าฉันได้รับข้อมูลจากคนที่รักเมืองไทยว่ามันอร่อยมาโดยตลอด และทุกคนก็บอกว่ามันอร่อย ถัดมานะครับเป็นเมนูไข่เจียวปู ซึ่งทั้งสามคนก็ได้ลองกิน ทางด้านซอจุนลีได้ชิมเป็นคนแรก ไม่รู้ว่าแกร้อนหรือว่ามันอร่อย แล้วก็เผยออกมาว่ามันดีมาก เนื้อปูเยอะมาก สัมผัสประสบการณ์ใหม่ จากนั้นเป็นเมนูกระเพราหมูสับ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้ชิมเข้าไปก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติดี ปรุงรสได้ดี เป็นหนึ่งในอาหารท้องถิ่นที่ยอดนิยมในช่วงท้ายคลิปคอนยูได้แชร์มุมมองของตนเองว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเป็นสถานที่ใหม่ๆหรือไม่ ถ้าอาหารดีย่อมชนะเสมอ ฉันคิดว่าร้านนี้อร่อยมากกับอาหารทุกจาน ดูเหมือนธรรมดา แต่มีรสชาติที่ล้ำลึกมันน่าทึ่งมาก ฉันคิดแบบนั้นจากเรื่องราวดังกล่าวก็มีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ และก็ชาวเกาหลีได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ซึ่งความคิดเห็นแรกนั้นเป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่ามันตลกมาก และฉันเข้าใจดีว่าการสื่อสารในภาษาที่ไม่ใช่ของคุณ มันยากมากขนาดไหน เหมือนครั้งแรกที่ฉันไปที่เกาหลี คงจะตลกน่าดูถ้ามาที่อิตาลีแล้วลองชิมอาหารที่นี่ ความคิดเห็นถัดมาเป็นชาวเกาหลีเขาบอกว่าฉันชอบที่พวกเขาเลือกร้านอาหารที่ไม่ค่อยออกทีวีมาก่อน เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวในการสนับสนุนสถานที่ในท้องถิ่น บางครั้งอาหารในสถานที่เหล่านี้ก็อร่อยเป็นพิเศษ แต่ก็ยังคงเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ ทำได้ดีมากทุกคน ส่วนชาวเกาหลีคนถัดมาเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่ดูจุนจะไม่รู้ และเขาก็กินเก่งด้วย ชาวเกาหลีคนถัดมาบอกว่าดูจุนรู้วิธีเพลิดเพลินกับมื้ออาหารจริงๆ การดูเขากินทำให้เราหิวเหมือนกัน ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนถัดมาบอกว่าฉันอยากไปลองผัดผักบุ้งไฟแดงมาก ฉันดีใจที่ได้ยินว่ามันอร่อย คอมเมนต์ชาวเกาหลีคนถัดมาครับ ครั้งหน้าลองผัดกระเพรากับไข่ดาว พวกคุณจะได้รักมันมากขึ้นอย่างแน่นอน คอมเมนต์ชาวเกาหลีคนถัดมาบอกว่าเป็นเรื่องดีเพราะดูจุนกินเก่ง คอมเมนต์ถัดมาครับ ร้านอาหารท้องถิ่นมันน่าอร่อยมาก เช่นเดียวกับชาวเกาหลีคนถัดมาเขาบอกว่าอาหารทุกอย่างดูน่าอร่อยจัง ส่วนชาวเกาหลีคนถัดมาบอกว่าฉันอยากรู้เกี่ยวกับรสชาติของผัดผักบุ้งจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาครับเป็นชาวไทยได้บอกว่าร้านริมทางอร่อยเยอะแยะ คุณได้เข้าถึงความเป็นไทยมากๆ จากนั้นชาวไทยคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าอร่อยทุกจาน แทบจะเลียจาน อาหารไทยคือสุดยอดการผสมผสานรสชาติ จากนั้นชาวไทยคนถัดมาได้บอกว่า ผัดไทยมีหลายรสชาติ แล้วแต่ว่าจะทำน้ำซอสแบบไหน ทิปสมัยก็แบบหนึ่งร้านทั่วไปก็เป็นอีกแบบ มีร้านแนะนำแบบไทยๆหลายร้าน ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวเกาหลีเขาบอกว่าช่วยบอกที่อยู่ของร้านนี้หน่อยได้ไหมแต่ว่าคอมเมนต์นี้ไม่มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นถัดมาครับถ้าไม่รู้จักกรุงเทพอาจจะดูเหมือนบังเอิญไปเจอร้านอาหารท้องถิ่นโดยบังเอิญแต่สำหรับคนที่รู้ดีเมื่อมองดูร้านอาหารที่เราไปตอนเย็นก็รู้สึกเหมือนว่าถูกชวนไปร้านอาหาร ชาวเกาหลีคนถัดมาครับบอกว่ามีหลายคนที่พบว่าอาหารไทยเป็นเรื่องยากเนื่องจากมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แต่ก็รู้สึกดีที่ได้เห็นผู้คนเพลิดเพลินกับมันแค่ดูก็อยากไปกรุงเทพแล้ว ชาวเกาหลีคนถัดมาบอกว่าผมได้ดูการออกอากาศครั้งแรกมันสนุกมากผมจะไปเมืองไทยครั้งแรกในอีกไม่กี่เดือนการชมวิดีโอนี้ฉันคิดว่ามันจะช่วยฉันได้อย่างมากคอมเมนต์ชาวเกาหลีคนต่อมาบอกว่าเยี่ยมฉันจะใช้สิ่งนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงในครั้งต่อไปที่ฉันจะเดินทางไปที่ประเทศไทยส่วนคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าฉันต้องการมาเที่ยวประเทศไทย และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเกาหลีชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้การรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ